สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน นะครับเนาะ วันนี้เช้า ที่ 31นะครับเนาะ เช้าสิ้นเดือนแล้วครับมันสิ้นเดือนตุลานะครับเนาะ ชมทุเรียนคือเก่าครับผมหลังจากให้ปุ๋ยไป10มื้อ11มื้อนี้นะครับเนาะ11ตั้งวันนี้เนาะ มันความคืบหน้าครับ ตอนนี้ยอดเขากำลังแตกนะครับเนาะ ยอดยางงามนะครับผม ต้นนี้ท่วมหัวแล้วครับผมท่วมหัวเกินหัวแล้ว จะพาไปเบิ่งอีก ต้นอื่นนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งความคืบหน้านะครับเนาะ ต้นนี้ครับผม กำลังแตกยอดงามเลยครับพี่น้อง แตกยอดโอ้ตอนนี้ขึ้นเป็นศอกแล้วครับนี่ หลังจากได้ปุ๋ยไปเนาะครับเนาะได้ปุ๋ยไป เมื่อนี้ตอน สายๆยังให้น้ำนะครับเนาะมือนะ เก็บผักแล้วไปเก็บผักก่อนนะครับเนาะไปเก็บผักมาแล้วก็อีให้น้ำนะครับเนาะ ตอนนี้ยังไม่ไปครับยังเศร้าอยู่ รอสายๆหน่อยนะครับเนาะเพราะอากาศเย็นลูกเขาจะบ่ทันใหญ่นะครับเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ดูยอดทุเรียนครับผม พี่แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ตั้งแต่ใบพี่ไปเลยครับไป ขึ้นไปครับ มันยอดเขาครับ ยอดอวบยอดใหญ่นะครับเนาะยอดอวบยอดใหญ่ ครับกิ่งเขาจะย่อยนะครับเนาะกิ่งเขาจะย่อย ครับเพิ่งให้ปุ๋ย16 16ไป2รอบนะครับเนาะ สูตรปุ๋ยสูตร16 16 16 3ตัวนะครับเนาะ2รอบรอบก่อนนู้นกับรอบนี้นะครับเนาะ ผมจะให้ห่างกัน20มื้อนะครับเนาะ20วันนะครับเนาะ20มื้อหรือ20วันแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็ แตกยอดดีแล้วครับนี่ ส่วนปุ๋ยก็เป็นยี่ห้อผมก็ใส่ยี่ห้อดีแน่เนาะครับเนาะ ถ้าเรียบใบเนาะครับเนาะ บางทีก็ใส่ของ ยาลานะครับเนาะบางทีเนาะ แต่ใส่เรียบใบเนี่ย2หลัก2โตเนี่ยแหละครับผมใส่เป็นหลักเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สวยงามนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งความติดตามมัน ต้นที่ตัดไว้นะครับเนาะต้นที่ตัดไว้ หมูต้นจริงนะครับต้นปีหนึ่งคือกัน อันนี้ก็ปีได้เดือนแล้วครับเนาะปีได้เดือนแล้ว ต้นทั่วบางอย่างออกดอกแล้วครับเนาะออกดอกแล้ว เห็นตังค์แล้วครับเนาะนี่ละพอได้ใส่ใจแน่นะครับเนาะ ได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่เด้อเนาะครับเนาะ ค่าน้ำมันอยู่เนาะครับเนาะ เริ่มออกดอกแล้วครับ พี่น้อง เริ่มออกดอกเริ่มแตกแนวนะครับนี่ ธรรมดาก็จะเด็ดยอดนะครับเนาะบ่ทันมีเวลาเด็ดยอดเหมือนกันเนาะ ต้องไล่นี่เด็ดยอดเขาไว้ครับให้เขาแตกแนวดีๆ หน่วยเขาจะได้ดกนะครับเนาะ นี่ดอกบานแล้วครับ เป็น เขาควายเราก็มีนะครับ ครับเดี๋ยวให้เบิ่งทุเรียนต้นที่ ตัดไว้นะครับเนาะ เบิ่งความคืบหน้าเขาเนาะครับเนาะ ครับผมนี่แหละต้นตัดไว้นะครับเนาะ ครับสวยงามนะครับนี่ สวยงามเนาะมันยอดเขาครับคุณ หลังจากต้นตัดต้นแม่เขาออกนะครับเนาะ ตอนนี้เป็นต้นแหนงเขาครับนี่ ที่ผมตัดไว้นะครับเนาะ เชื้อราท้าไว้นะครับเนาะ หลังจาก ตัดแล้วนะครับเนาะงามเนาะครับเนาะ ยอดเขากำลังพุ่งเลยครับ ยอดกำลังพุ่งสวยงามเลยครับคุณ คิดว่าจิโตไว้นะครับเนาะพอตัดเขา หายไปลูกแล้วนะครับเนาะ ถ้าหายไปลูกเราจะสวยงามนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ต้นอื่นนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งหนามดำนะครับเนาะ นี่มาเบิ่งหนามดำ เขาเป็นเพชรลาดไปแล้วครับใบเป็นเพชรลาดไปแล้ว แต่ยอดเขากำลังเดินใหม่นะครับเนาะ ยอดเขากำลังเดินนะครับตอนนี้ท่วมหัวแล้วครับเนาะ ท่วมหัวแล้วจะปลูกห้างชุดหมอนทองประมาณ อาทิตย์นะครับเนาะอาทิตย์ ประมาณอาทิตย์ละ แต่จะได้ขวบเพื่อกันแล้วครับเนาะ ขวบน้อยๆคือกันละ หมอนทองกับขวบเดือนแล้วครับเนาะ ปลูกชุดนั้นเสร็จ หมอนทองเสร็จก็ ค่อยได้ไปซื้อนะครับเนาะ ไปซื้อที่พุ่นละครับไปซื้ออยู่ทุ่งขนานนะครับเนาะ ทุ่งขนานจันทบุรีนะครับเนาะ จันทบุรี ว่าจะไปปากแซงไกลๆโพดนะครับเนาะ ปากแซง ปกติก็เคยไปซื้อปากแซงหมดแล้วครับผม จันทบุรีนะครับเนาะตลาดปากแซง แต่ตอนนี้ครับ เลยไปซื้อทุ่งขนานก็ใกล้แน่นะครับเนาะ ซื้อมาน้ำดำ20 ต้นกับ หมูทั้งคิง20 ต้นนะครับเนาะอย่างละ20 ต้น เขาก็แถมมา2 ต้นนะครับเนาะเป็น22 ต้นนะครับเนาะ ตัวนี้หญ้าก็หกไว้ไว้พี่น้อง หญ้าเขาได้กินปุ๋ยนะครับเนาะ บ่กี่มื้อเองครับนี่ เบิ่งแม่ครับหญ้าเขาขนาด กำจัดหญ้าก่อนให้ปุ๋ยนะครับเนาะ แค่ให้ปุ๋ยไป 10 มื้อกว่ามื้อเองครับนี่หญ้าตึ๊บเลย ก็ต้องมาฉีดยาอีกครับนี่ ต้องมาฉีดยาอีก ต้องมาฉีดยาอีกนะครับเนาะ เขาจะงำทุเรียนไว้มากเลยครับเนาะ ถ้าเราตัดเอาก็ได้คือกันครับแต่มันจะหกไว้กว่าเนาะครับเนาะ นี่ขนาดไอ้ฉีดยาเนาะครับมันยังหกไว้ยังหญ้าขึ้นไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวไป พาไปเบิ่งสุดหมอนทองนะครับเนาะ หญ้าหกไว้ไว้เลยพี่น้องโอ้ยผมมึงไงเดี๋ยวต้องมาฉีดยาไหม พอฝนยังมาเบิดเนาะครับเนาะฝนยังมาเบิดฟังนึงกัน แต่ก็เพิ่งบ่ตกได้3 มื้อ 4 มื้อเองนะครับเนาะ หมอนทองตัวนี้ครับน้อยของเขานะครับเนาะชุดปลูกมาพร้อมกันเนาะ ตอนแรกก็มีต้นแคงามนะครับเนาะต้นแคงาม เขากำลังแตกยอดนะครับเนาะ ขวบหนึ่งคือกันนะครับนี่แค่ ที่เป็นต้นเขาบ่สมบูรณ์เนาะครับเนาะต้นนี้บ่สมบูรณ์ก็เลยมันใหญ่ ไปเบิ่งนะครับเนาะโอ้ใหญ่ไง ได้ฉีดยาแล้ว ครับ สำหรับต้นนี้ก็ปีหนึ่งเดือนกันนะครับ ปีหนึ่งก็อีก1 เดือนนะครับเนาะ ต้นนี้ก็งามเนาะพี่น้อง โอ้ถมหัวเรียบครับต้นนี้ ตอนนี้ต้น ใดเขาโรคเป็นโรคนะครับเนาะแจนๆรักษาหายกันยังไม่ใหญ่นะครับเนาะ ก็จะใหญ่ซ่านะครับเนาะ ก็คือต้นเขาบ่เป็นโรคนะครับเนาะต้นบ่เป็นโรคเขาจะใหญ่ไวมากนะครับเนาะ ยอดนะครับเนาะ จะพาไปเบิ่งต้นอื่นนะครับ ครับผมสำหรับต้นนี้กัน เป็นใบสีทองเลยครับเนาะโอ้โหเป็นกระสายพันธุ์เขาหรือเปล่าเนาะครับเนาะ ปุ๋ยยาเขาก็ได้คือกันเนาะครับเนาะ แต่ก็เป็นสีทองจังซี่แปลกเนาะครับเนาะเง็ด สมกับซื้อหมอนทองตัวนี้นะครับเนาะ บ่คือต้นอื่นเขาเนาะ แต่ต้นนี้จะตัวซ่ากว่า หมู่นะครับเนาะยังบ่ท่วมหัวนะครับเนาะ ครับ สำหรับต้นนี้ก็ฟื้นแล้วครับนี่ต้น ไอ้ตุ่มโพงนะครับเนาะตุ่มโพงตอนแรกนะครับเขาก็เลยส้ม ตอนนี้แตกยอดใหม่แล้วครับ มันจะหายแล้วล่ะ ฉีดเชื้อราฉีด ฮอร์โมนให้น้ำนะครับเนาะ สำหรับชุดเขาบ่เป็นหยังนะครับนี่ชุดนี้ ต้นใดที่เขาบ่เป็นโรคเป็น อยู่กับหญ้าบ่ได้หกได้ดูแลเขานะครับเนาะต้นใดหญ้าหกจะส้มนะครับเนาะ ต้นนี้พี่น้องคุณ ยอดครับเป็นตาภูมิใจนะครับเนาะถ้าได้จังซี่เนาะ ถ้าเราดูแล บ่ให้หญ้ารกเราจะมองเห็นโคนเขาเนาะตลอดนะครับเนาะ โคนเขาจะบ่ได้พุงนะครับเนาะ จะพาไปเบิ่งต้นอื่นเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับต้นนี้ก็ ตอนแรกก็อยากจะป่วยคือกันนะครับเนาะจะป่วยคือกัน ฉีดเชื้อราไปเลยก็หายแล้วนะครับเนาะ ร่องรอยนะครับเนาะ ร่องรอยก็เป็นการทุบ นะครับเนาะตอนเปียไฟลงจังว่าล่ะ ช่วงแรงๆเนาะต้นฝนไม่ได้ฉีดยานะครับเนาะ ครับกำลังแตกยอดไม้นะครับเนาะ มีอยู่คู่นี้ไม่ค่อยแยกเลยนะครับเนาะมีต้นหนึ่ง ก็ยอดกำลังเดินนะครับเนาะอันนี้เขาเป็นโรคนะครับเนาะเป็นโรคเนี่ย ก็ฉีดยาเรื่อยก็เริ่มหายแล้วเดินยอดเดินแล้วครับนะยอดเดินแล้ว ตัวนี้ก็ยังบ่ท่วมหัวนะครับเนาะยังอยู่ประมาณ เคียงค้างเคียงคอนะครับเนาะ เบิ่งมูลสันชิงนะครับเนาะมูลสันชิง ครับต้นมูลสันชิงนี่ แต่ยอดงามมากนะครับเนาะยอดงามมาก ครับ ออกยอด ดีครับผม ยอดสวยงามเลย นี่คือมูซันคิงนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้นำนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ จะได้ ทำคลิปใหม่ๆให้เบิ่งไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้นำนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงครับผม แต่ปีเก่าวันไป ก็ใกล้แล้วล่ะเนาะเมื่อกี้มือแล้ว ก็จะเป็นเดือนใหม่อีกแล้วนะครับเนาะ ก็เป็นเดือน ตุลาพฤศจิกาเนาะครับเนาะ กาธันวาก็2 ปี2 เดือนก็สิ้นปีนะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะมีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองครับสวัสดีครับ